สวัสดีค่ะ พบกันกับผึ้งเหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะค่ะสำหรับวันนี้ผึ้งจะพาทุกคนมาทำครีมอาบน้ำใช้ที่บ้านนะคะ และครีมอาบน้ำสูตรนี้คือสูตรเร่งผิวขาวใสค่ะทุกคน เอาง่ายคือขาวใสแบบเร่งด่วนนะคะทุกคนค่ะค่ะ และสูตรนี้มีส่วนผสมอยู่แค่2ตัวนะคะ ทุกคนสูตรนี้ฮอตฮิตมากนะคะ และหลายคนการันตีมาว่าเฮ้ยขาวจริงขาวจริงว่ะนะโอเคมาดูส่วนผสมตัวที่1เลยว่ามันมีอะไร นี่ค่ะทุกคนสบู่เบนเน็ตค่ะเบนเน็ตใช้สีส้มนะคะทุกคนค่ะใครอยากมีผิวขาวใสนะคะ แบบว่าผุดผ่องเป็นยองใหญ่นะคะ ลดสิวลดฝ้าลดกระลดผดผื่นก็คือตัวนี้สีส้มค่ะ ตัวนี้มีวิตามิน E และวิตามิน C ค่ะทุกคนเบเนส ค่ะ ส่วนผสมตัวที่2ก็คือน้ำเกลือค่ะทุกคนน้ำเกลือ น้ำเกลือจริงๆแล้วเขามีไว้ใช้ล้างแผลแต่เราไม่ค่ะ เราจะเอามันมา mix กันนะคะทุกคน เพราะสูตรนี้มันฮอตฮิตจริงๆนะหยุดไม่อยู่เลยค่ะทุกคน เราจะเอามันมาผสมนะคะ เพื่อไปเร่งการทำให้ผิวเราขาวใสนะคะทุกคนค่ะน้ำเกลือตัวนี้เป็นการนำเกลือเข้ามาจากนิวซีแลนด์เลยนะและประโยชน์ของเขาก็คือจริงๆคือล้างแผลนะคะค่ะและก็ที่สำคัญนะก็ยังเอาไปล้างแบบว่าเวลาเราบีบสิวแกะสิวนะคะ ทุกคนก็ล้างได้นะคะ จะทำให้สิวเราเนี่ยไม่เป็นหนองหรือเกิดอาการอักเสบนั่นเองนะ แล้วก็ยังมีใครหลายคนนะคะ เอาไปเช็ดหน้านะคะ เช็ดหน้าหลังล้างหน้า และเขาบอกว่าเฮ้ยหน้าขาวใสมากขาวกว่าคอเขาว่าอย่างนั้นนะคะ แต่วันนี้เราจะเอามาทำครีมอาบน้ำนะ เพื่อทำให้ผิวเราขายตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยค่ะ ทีนี้แหละเพิ่งจะได้ขาวกว่าเขาสักทีนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทำสูตรนี้กันเลยนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ
ค่ะ ผึ้งจะใช้ที่ขูดผักขูดผลไม้นะ เพื่อเอามาขูดก้อนสบู่ของผึ้งนะคะ ทำไมผึ้งใช้ที่ขูด ก็เพราะว่าเนื้อมันจะเล็กละเอียดแบบนี้ไงคะ ค่ะ จากนั้นเราก็มาเตรียมขวดปั๊มของเรานะคะทุกคน ทีนี้เราก็มากรอกตัวเนื้อสบู่ลงไปในขวดปั๊มนะ จากนั้นก็เทน้ำเกลือลงไปนะคะทุกคน ก็กะแบบว่าไม่ต้องเต็มขวดนะคะ ช่วงที่เราเทไปเนี่ยมันจะฟู่นะคะฟอง ค่ะ นี่คือการขูดละเอียดนะ เวลาเทน้ำเกลือลงไปมันก็จะละลายเร็ว และนี่ก็เป็นการหั่นตัวก้อนสบู่นะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ พอเทน้ำเกลือลงไปแล้วตั้งเกือบ2ชั่วโมงยังไม่ละลายเลยค่ะ ผึ้งแนะนำให้ขูดนะคะ มันจะละลายเร็วกว่าค่ะทุกคนค่ะ
นี่ค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้ว และขั้นตอนในการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะค่ะง่ายๆค่ะ และครีมอาบน้ำสำหรับเร่งผิวให้ขาวของผึ้งก็เสร็จแล้วนะคะผึ้งก็จะได้ขาวกับเขาสักทีนะ เพราะว่าสูตรนี้เขาการันตีมาว่าเฮ้ยมันขาวจริงนะคะ ทุกคนขาลองไปทำกันดูนะคะ มันง่ายมากเลยค่ะทุกคน และที่สำคัญนะคะ ขวดนี้น่าจะใช้ได้ประมาณเกือบเดือนนะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะอ๋อเดี๋ยวแป๊บ คงจะมีใครถามผึ้งแน่ๆเลยว่าใช้เบนเน็ตก้อนสีอื่นได้ไหม ได้ค่ะทุกคนค่ะเอาที่สบายใจ คุณต้องการมีผิวพรรณที่เปล่งปลั่งแบบไหนก็ใช้สีนั้น เพราะว่าแต่ละสีนี่เขาก็จะมีสรรพคุณโดดเด่นกันไปคนละแบบนะ ส่วนผึ้งเองที่ใช้สีส้มก็เพราะว่าผึ้งอยากจะมีผิวที่แบบว่าผุดผ่องเป็นยองใหญ่นะ ก็คืออยากขาวนะ ใครอยากจะใช้ก้อนสีไหนก็ใช้ไปนะคะ ไม่เกี่ยงค่ะอ๋อและไม่ต้องถามนะคะว่าเอาทุกสีมารวมกันได้ไหม ไม่นะคะ ก็คือทำสีใครสีมันไปเลยก็ได้นะทำแบบว่ามันมีกี่สีก็ทำไปเลยทุกสีนะ ไม่ต้องเอามารวมกันค่ะทุกคน โอเคค่ะ เป็นอันรู้เรื่องนะคะ อยากใช้สีไหนก็ใช้ไปไม่รวมกันนะคะ แต่ผึ้งขอใช้สีส้มค่ะ ผึ้งอยากขาวใสนะคะ โอเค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  อีกรอบนะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ สูตรเร่งผิวใสผิวขาวนะคะ ลองไปทำกันดูนะค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ว่าผึ้งจะมีอะไรมาฝากให้กับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ